คดีของคุณปริญญ์ พานิชภักดิ์อดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ 9 โมงเช้าที่ผ่านมาไปแล้วนะคะไปรับทราบข้อกล่าวหากระทำอนาจารเด็กหญิงต่ำกว่า
ครับ
18 ปีที่สน.ห้วยขวางไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเลยนะคะนี่เป็นภาพสดๆเมื่อเช้านี่เองค่ะ
ครับ คือจริงๆสื่อมวลชนอยากรู้อะไรรู้ไหมอยากฟังจากปากว่าตกลงเนี่ยจะฟ้องกลับหรือเปล่า
ใช่ก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นทนาย
ทนายเป็นคนบอกว่าอาจจะฟ้องกลับเหยื่อบางคน
ที่บอกนะคะ ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
นี่เป็นคดีข้อกล่าวหาพรากผู้เยาว์และกระทำอนาจารเด็กหญิงอายุต่ำกว่า 18 ปี หลังจากที่ถูกออกหมายเรียกก็มารับทราบข้อกล่าวหานะคะทางพนักงานสอบสวนยังอยู่ระหว่างการสอบปากคำนายปริญอยู่นะคะก่อนที่จะยื่นเรื่องขอฝากขังที่ศาลอาญาทีมทนายความของนายปริญตอนนี้ก็เดินทางไปยื่นเรื่องขอประกันตัวแล้วเรียบร้อย
ครับ
ถ้าหากว่านับคดีของคุณปริญทั่วประเทศเลยเนี่ย
เยอะมาก
จะมีทั้งหมด 12 คดีเลยค่ะก็จะเพิ่มพื้นที่คือสภ.เมืองเพชรบุรีแล้วก็สภ.เมืองเชียงใหม่ด้วย
ครับ